แจกโปรลับออกรถกระบะสุดคุ้มกับ Toyota Rayong ครับ New Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดยอดนิยมครับ มาพร้อมกับระบบใหม่ Super Flex Suspension ที่จะช่วยให้ทุกการเดินทางของคุณนั้น นุ่มขึ้น หนึบขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของหนักนะครับ แต่ก็ยังมั่นใจสบายใจหายห่วง รวมไปถึงการใช้งานในชีวิตประจำวันที่นุ่มสบายครับ คนขับก็ขับสบาย คนนั่งก็นั่งสบายครับ ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวาง แคปเปิดได้ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆครับ นอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับระบบมัลติมีเดียที่จะช่วยสร้างความเพลิดเพลินในทุกการเดินทางครับ จอขนาดใหญ่นะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย พร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ก็ประหยัดน้ำมันมากๆในแบบของ Hilux Revo ครับ หลายๆท่านคงจะเคยเห็นโปรโมชั่นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นการดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ไม่คุ้มกับที่เสียไปครับ เพราะว่าการดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้นบวกมากับดอกเบี้ยที่ค่อนข้างจะแพงสูงมากเลยครับ และบวกกับเงื่อนไขการอนุมัติไฟแนนซ์ที่ค่อนข้างจะละเอียดมาก คือเจ้าของรถผู้ซื้อนั้นต้องมีประวัติเครดิตที่ดีมากๆถึงจะสามารถซื้อโปรโมชั่นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แต่โปรลับที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ไม่ใช่การดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นการดาวน์ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถครับ ซึ่งโปรแบบนี้ครับจะช่วยให้ราคารถ ค่างวดดอกเบี้ยในการผ่อนนั้นประหยัดขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ นอกจากนั้นยังช่วยให้ได้รับการอนุมัติจากไฟแนนซ์โดยง่ายสะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าประวัติเครดิตของคุณอาจจะไม่ได้ดีมากถึงขั้นเกรดพรีเมียม แต่เราก็สามารถช่วยให้รถของคุณอนุมัติได้ง่ายๆ สบายๆเลยครับ รถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้ การที่จะผ่อนสบายๆประมาณเดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนั้น ปกติต้องดาวกันเป็นแสนนะครับ แต่โปรลับของเราครับ เราจะช่วย support เงินดาวน์ให้คุณเองครับ รถใหม่ของคุณจะใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมของแถมจัดเต็มชุดใหญ่พร้อมใช้งานครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นครับ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร เรายินดี support ยินดีมอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างทั่วถึงครับ Toyota Rayong โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออกด้วยประสบการณ์บริการยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี โทรหรือ ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ โปรโมชั่นสุดคุ้มและการบริการอย่างจริงใจรอคุณอยู่ที่ Toyota Rayong ครับ